อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับพอดีผมมานะครับวันนี้มาต่อนกก็เลยมาเจอเจ้าของที่นะครับเจ้าของที่มาพอดีเป็นเซียนนกพอดีนะครับอ่าเดี๋ยวไปทักทายครับผมสวัสดีครับลุงครับลุงชื่ออะไรครับผม
ครับครับครับสวัสดีสวัสดีครับ
ลุงชื่อ
ลิดลิดลิด
เออลุงฤทธิ์นะครับนะพอดีเมื่อกี้ผมอ่าเดินออกมานกกำลังเข้ากันนะครับลุงฤทธิ์ก็มาอ่า
ลิด
จะมาฉีดยาเนาะอ่าประสบการณ์เป็นไงครับลุงนกบ่อนี้ใช้ได้ไหมครับนกบ่อนี้
ว่าตำรักที่เลี้ยงเลี้ยงนกเลี้ยงนกได้ขาย
ครับ
เอามาทางอื่นไม่เจ๊งมันจะใส่กระยามันสิบ่หมัน เรามื้อนี้มันหมันมันเป็นเป็นนกหมัน
โอ้ครับ
เอาง่ายๆคืออันนี้คือ
เป็นนกหมานแถวนี้ครับ
แม่นคือเฮา ส่วนสิได้แต่ละตัวเด้เอาจริงคันได้ไปแล้วครับมันหมันนะ นี่เฮาบ่ค่อยไปต้อนกทางอื่นเด้เป็นจังเอาเขาเจ้าทางตลาดทางหยังเขาเจ้ามาต่อ
ครับ อ่า
อ้อมอยู่นี่ครับ
ก็คือลุงฤทธิ์นี่เอาแต่ตรงนี้อย่างเดียว
แม่นเสี่ยวเสี่ยวตันแล้วเขียดให้เขียดหน้ามื้อนี้
ใช้แต่ตรงนี้อย่างเดียวเลย อืม
เขามาต่อเขาเจ้ามาต่อทางเงินก็เอาต้นนกเก้งมากสินะมาพอมาเก้งแล้วมันก็
ครับ
มันมันบ่ได้เขาเจ้าก็หนีไปตัวเก่าของห่างๆนะมื้อนี้เราขึ้นไปข้างไว้ก็
<laughs>
มันกวดไปเบิดเด้อันนี้คือเว้าตามหลักเนาะ
อ่า
มันเก็บเรียบเด้
ครับ
นี่ล่ะคือ มันมันมันที่อยู่หมานอยู่อยู่ช่วงนั้นล่ะช่วงที่เป็นนกหมานหลาย
อ๋อ
นกมื้อนี้ก็บ่บ่เท่าใด
ครับ
แต่ เดี๋ยวนี้ที่มันยังเหลืออยู่นี่หลังจากเซาเรียนนี่มันสิมีนกริ้วตัวนึงริ้วเสียงใหญ่ๆอยู่นี่
ครับ ริวริวตันใช่ไหมครับผม
อันนี้ก็เฮ็ด แม่นริ้วตัน
อ่า
เฮ็ดกับก็บ่ค่อยเก่งดอกแต่ว่ามันยังเป็นมันที่ฝีมือแบบที่ทุกตัวมันตายนะมันสิค่อย
ครับ อ๋อ ลุงฤทธิ์นี่หยุดเล่นมาแล้วใช่ไหมครับหยุดหยุดเล่นนกกี่ปีแล้วครับนี่
อยู่มาได้สองสามปีแล้วสองสามปีแล้วที่หยุด
สองสามปีสาเหตุ สาเหตุยังไงนะครับลองลองเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้
สาเหตุ <laughs>
สาเหตุ
ว่าแล้วก็เรียกต้นสัตว์เนาะ
<laughs> ครับ
มีนกเก่งมันบ่ล่ะ
ครับ
นกเก่งเฮาแนวเฮา บ่ว่าแล้วว่าหยังเข้าไปมันบ่เคยมันบ่เคยให้เขาจกมันจักเที่ยนะสาเหตุของมัน
ครับ ครับ
มันนี่ บังเอิญมื้อนั้นข้าวมันสิตายให้ได้บ่
ครับ
นกกดปูดไปดึงมัน ผู้ตัวเห็นโอ้ยหัวขาดคอรอเนาะ
ครับ
เรียกต้นสัตว์ไหม
ครับ ก็เลยทำใจไม่ได้ก็เลยได้หยุดเล่นไปเลยนกนก
แม่นทำ คิดไว้นึงก็
คือนกตัวนี้มัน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 เล่นยังไงนะลุงฤทธิ์ครับที่ว่าเมื่อกี้เห็นว่ามัน มันคือมันเล่นมีมันไม่เร็วใช่ไหมมัน
แม่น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 นก
นกที่หมานจะเป็นยังไงครับเอาลองตามสไตล์
นกนกที่หมานี่เป็นจังผู้เลี้ยงเนาะผู้อื่นผู้อื่นนี่สิบ่รู้ดอก
ครับ ครับ
แต่ว่าบางคนมันก็ มันก็เอาง่ายๆมันเบิ่งไผเบิ่งมันเนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวที่ ที่ที่เลี้ยงที่ที่มันที่มันหมัน
ของลุงฤทธิ์ตัวเนี้ยที่หมานเนี่ยหมาน
ที่มัน แม่นคือที่หมันนี่
ครับ
เคยเลี้ยงมาตัวที่มันเก่งๆตัวที่บักเฮ็ดดีเฮ็ดหยังก็
มัน
เอาง่ายๆก็ลอยเงินเมียซื้อเรื่อยประจำเที่ยละ
ครับ
ตัวละพันสองพันก็ซื้อบ่ล่ะแนวมักนะ
ครับครับ
แต่นี่มาเลี้ยงเอานกตัวนี้มัน มันบ่แม่นนกเร็ว
โอ้
แล้วมันก็เอาง่ายๆมันบ่ได้ขานกนะสมมติว่าเขามันอยู่ใกล้ๆมันจับแถวๆเลยใกล้นี่มันสิ มันสิคอยดึง คอยเหียกบ่เร็วบ่มีที่ว่าโอ้บักสับจังซั่นคู่จังซี่เหียกจังซี่
ไม่เร็ว ครับ
บ่ต้องไปถามหา
มันจะแบบก็ต้อก็ต้อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
แม่มันสิกอดคือยัง เขาเอิ้นนกเขาชวาคือบ่ซั่นนกเขาชวามันออดออดออดรอตัวแม่มันสิทำนองนั้นเลยนกตัวนี้
อ๋อ
สิว่าเสียงแห้งแต่ว่ามันได้ยินไปเบิดล่ะแนวเขามันอยู่สูงสิเนาะ
ครับ ครับ
คอย
ไม่มีแบบว่าขัดหนุนไม่มีอะไรเลย มีแต่แบบเรียบ
แมนอันนี้คือตัวที่มานี่มันกันว่าบ่หนุนกะบ่แม่นบางเที่ยกะคันมันเหียกนะมันก็สิมีมันก็สิมีซับแหน่คำสองคำจังซี่นะเขาเอิ้นเหียกซับผู้ซับแหน่
ๆอ๋อ ครับ
แต่มันสิบ่เฉียวบ่เลงจังซี่นะมันสิคอยมันเขาสิดิ้นตายทั้งนอกก็ยาวมันสิบ่ดิ้นนำเขามันสิคอยออดออดไป
ครับ เขาเรียกว่านกออดใช่ไหมแบบนี้ครับโอ
แม่นนกอดน้กอ้อยผู้ตัวเห็นเนี่ยทั้งแท้ใจให้พุ่นละ
ครับ ว่ามันช้าเกิน
ซ้ำ
อืม
คันเฉียวนะ
แต่ว่าสุดท้ายก็
แต่สุดท้ายก็โอ้ยตายมันเบิดอันนี้คือคือเป็นจังเลี้ยงมานะ
อืม ครับ
ที่ที่เคยเห็นแต่ว่าส่วนที่มันเก่งๆนี่ก็เคยเลี้ยงอะบักเหียกซับคู่ซับบัก
อ่า
จะว่าอีหยังต้อยหยังร้อยแปดโอ้ย
ครับ
มันขานก
ฆ่านกนี่หมายถึงว่า
มัน
นกป่ากลัว
แม่นนกป่าสมมติว่านกน้อยนกแม่ยังเข้ามาเนี่ยมาอยู่ไกลจังซี่มายืนมานั่งเบิ่งสิมันซุ่มตัวอยู่พี่มันหายมันซับมันอิหยังเข้าไปมันหนีเบิดหน้าเขาเอิ้นมันเก่งเก่งเกิน
อ๋อ มันเก่งเกินนะครับอ่า
มันเก่งเกิน
เก่งเกิน แต่ว่าถ้าได้คือเป็นนกป่าที่กล้าใช่ไหมครับ ถ้าได้
แม่นคือพวกมันนั่นทาได้ก็คือตัวนั้นก็ก็ต้องเก่งแหละเก่งซ้ำๆกันกับมันพุ่นละ
อ่า ค่อยถึงจะกล้าเหยียบ
แม่นจังสิกล้าเหยียบ
แต่ว่านกที่ลุงฤทธิ์นี่พูดนี่คือเสร็จทุกราย
โอ้อันที่ว่านี่เสียทุกไร่ขอให้อืมขอให้เจ้าเข้าไปในต้นละ
<laughs>
อยู่ทางนอกมันก็หนีไปก็เรื่องของมันละแต่ขอให้เข้าไปในต้นบ่ได้ยินดอกเสียงมันม่วนที่ว่าโกกาโกกาเคียกสาบกู้สาบเป็นคือจัง
อืม อืม
เขาเว้าไปนั่น
มันจะค่อยๆลงใช่ไหมครับ
แม
เสียง่เบาลงเบาลง
น มันสิคอยออดออดของมันอยู่หั่นละ
ครับ
ทางเที่ยวผู้ฟังนี่จน
<laughs> โมโหครับ
ใจให้
อืม
พุ่นตัวทางเที่ยวอย่างหนังติ๊กดึกเด้พุ่นตัว
แต่ ครับแต่สุดท้ายก็เรียบร้อยเหมือนเดิม
แม่น
ครับ
พอเริ่มรู้จักว่าใหม่ๆเนี่ยเฮาไปใส่ยามมื้อเช้าใส่ยามเฮาเกี่ยวข้าวแต่กี้นกมันหาวเนาะใส่ยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าก็ถูกยามแลงก็ถูกเอ้า
ครับ สูงสุดเคยได้กี่ตัวครับควันเดียวนี่ สูงสุด
โอ้เพิ่นนกตัวนั้นได้สี่เด้ที่ที่สูงได้สี่ตัว
โอ้
ค้อนหนึ่งแต่ก็บ่แม่นอยู่นี่ดอกอันที่ได้สี่นี่
ครับ
มันมันฝากหอมเป็นเขาเอิ้นหอมค่ำฟังทางคุณนะ
อืม ครับ
ได้สี่ได้สี่คือกะเบิดมื้อเด้ก็บ่เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปนั่งเฝ้ามันน่ะนะ
อ๋อหมายอ๋อหมายถึงว่าสี่ตัวนี่คือทั้งวันตั้งแต่เช้าจนจนเย็นเลย
เออคือต้นเดียวนั่นละ
อ๋อต้นเดียวเลย
หมายถึงต้นเดียวความหมายเขาบ่ได้ไปหม้องอื่นเด้
ครับ ครับใส่ไว้ต้นเดียว
มันสิมัน แม่มันสิเป็นบุ้งบุ้งควายพอดีพอดีอะไรอย่างหั่น
ครับ
ก็เขาเจ้าก็ต่อทางพุ่นอยู่คนละแก่พุ่นละพุทตัวเดียวอันนกขุมไปต่อนำ
ครับ ครับ
แนวนานอยู่นี่เห็นบ่ล่ะเอานกขุมไปต่อ
ครับ
นกเขาก็อยู่หั่นละมือบ่มีเวียกก็ต่อนกขุมก็ได้เก้าตัวสิบตัวยังไปก็ว่าไปละเพราะมันได้ยิน
ครับ ก็คือไปใส่ทิ้งไว้
เพราะ แม่นเพราะเออเฮียกมิดระว่างสิก็
อ่า ก็ไปดูเอาก็ไป
ก็ไปเออ ไปปวดเอาบานนกขุมมาละห้างเทียก็ได้จนืใจให้เขาจะ
อ ม ครับ
มันถ้าเขาเจ้าถามซื้อเนาะเขาเจ้าถามซื้อว่ากันเองไปแนวตัวก็บ่ได้ว่าสิไปเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเพิ่นเด้
ครับ
ก็มีเวลาก็จังไปจังซี่แม่นบ่ล่ะ เขาเจ้ามันไปต่อจากนี้แล้วเขาเจ้าไปต่อพุ่นต่อพี่ไปไกลเรื่อยจังซี่นะ
ครับ
สมว่ามันมันห่างๆนั่นเขาเจ้าถามซื้อพันห้าพุ่นเด้ที่แรก
<laughs> เห็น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 เรียกช้าๆอย่างนั้นใช่ไหมครับเบาๆอย่างนั้นเนี่ย
แนวนก แม่น เขาเจ้า
เออก็ยังมีราคาอยู่
เขาเจ้า เขาเจ้าบ่ฮู้จักนำเฮานะว่ามันหมานส่ำใดบ่ล่ะเฮาก็บ่ไปโฆษณาเด้เทิงย้านโอ้คันนั้นก็สิมาคุมเอาซะเนาะตัวบ่อยากขาย
ครับ ครับ อืม ครับผม
พอมันไปนำกันพอพอดูตัวดูเรื่อยตัวเรื่อยน่ะมันมันได้
เขาเห็นผลงาน
เขาเห็นผลงานแต่ว่าบ่เก่งคือของเขาเจ้าดอก
ครับ อ่า
ของเขาเจ้านี่ลงต้นบ่ทัน
ครับ มีทั้งอะไรทุกอย่างเลยขาดออกมาทุกอย่าง
เอ้ย เปิด
ครับ
คือคือเปิด ผ่าออกก็เอาละ
<laughs>
ลงต้นบ่ทันพุ่นละ
เออ
แต่ไอ้นี่นี่
ไปยาวๆเลยใช่ไหมครับเออ
อืมไอ้นี่เนี่ย
แต่ว่าของฤทธิ์นี่ช้าๆเนิบๆอืม
แม่น ไปเรื่อยๆ
ครับ แต่ว่าก็มีหนุนมีขัดอยู่แต่ว่าห่างๆใช่ไหมครับของนกตัวนี้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเป็นนกโล่งเนาะ
แม่นแม่น แม่น แม่นแม่นบ่แม่นว่าลงไปเลย
อ๋อ
มันก็มีมันก็มีศัพท์มีหยังแหน่ก็ตามโอกาสของมันที่เฮ็ดนั่นล่ะ
ครับ
บางมันแต่ว่าลูกเรียนมันบ่ได้อิหยังมากมายถึงกับว่าต้องไปเดี๋ยวก็มีเฮียกศัพท์คู่ศัพท์มีอิหยังคือจังเขาเจ้าเว้าไป
แบบตลอดเวลาใช่ไหมเออมันจะไม่ทำตลอดเวลา
แม่น
มันจะทำเป็นบางครั้งเท่านั้นที่มันจะทำคือนอกจากนั้นคือมันจะเบาๆ
แม่นแม่น
ครับอ๋อ
คือถ้าถ้าห่วมต้นมันแล้วนี่มันมันคือจังมันสินิ่งๆเฮ็ดเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวของมันนี่หั่นล่ะค่อยคือยังเว้ากันเถียงกันนะว่ามึง
อ่า
จังได๋ยังประมาณจังซี่นะสมมุติว่าคนนะ
อ่า คือแบบว่าเถียงแบบใจเย็น
แม่น
เถียงแบบใจเย็นจนทำให้นกป่านี่โมโหไม่ได้เถียงแบบจะเข้าตีจะเข้า
นี่ล่ะนี่ล่ะมันสิออกสูตรนี่นะเพิ่นเพิ่นไอ้นี่มันไป
อ่า ครับครับครับ มันจะเถียงแบบไปเรื่อยๆอ่าเถียงมาก็เถียงกลับเถียงมาก็เถียงกลับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไปเรื่อยๆเออ อืม แต่บางช่วงมันมันสิบ่ใจร้ายใส่เขานะ
เออ
มันเขาสิจังได๋ก็อย่ามันมันสิค่อย
ก็ต่อก็ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
แม่นแม่นแม่นนั่งเบิ่งคักๆนี่นี่แหละก็สิฮู้ว่าป๊านกหมานี่มันมันมันบ่จำเป็นต้องว่าบักเออ
อืม จัดใช่ไหมครับไม่ต้องจำเป็นว่าจัด
ต้องจัดเออต้องว่าศพโค้งสีกหน้าไม่หยังเนี่ยก็บ่ขนาดนั้นแต่ว่าหน้าตามันก็ดีแล้วว่าเพราะว่ามันเอาจริงนกที่
อืม ครับ เป็นนกโทนสีอะไรครับลุงฤทธิ์ตัวนี้เป็นนกโทนสีเทาหรือสีแดง
มันมันอยากออกมันอยากสีเทาๆเด้บ่บ่แดงปานใด
อืม
ลายคอก็บ่แม่นว่าสีงามสีสับอิหยังมากมายเด้
ลายคอเป็นแบบ
แต่ว่าที่มันมันมันที่มันดีนั่นก็หมู่อยู่นี่คือตรงปีกมันมันสิสับหลายนะพอตามหลัก
โอ้สนับปีกใช่ไหมครับ
สลับปีกนี่มันมันสิหลายมันสิมันสิหนามันสิถี่
มันมัน โอ้ มันจะถี่ตรงนี้นะครับ
มันสิถี่ ลายคอก็บ่ก็บ่ได้สับอิหยังหลายเด้เป็นจัง
ครับ
แต่ปีกมันนี่สำคัญมันสับไปเบิดเลยแหม
โอ้สนับปีกครับ
แม่นสลับปีกนี่น้อยๆ
เสียงเสียงอะไรลุงฤทธิ์ตัวนี้นกตัวนี้ของลุงฤทธิ์นี่
มันเป็นนกเสียงเสียงกลางไปหาใหญ่เด้
โอ้กลางไปใหญ่กี่กุกครับนกตัวนี้
นกตัวนี้ก็กุกเดียว
กุกเดียว
นกกุกเดียวบ่ได้สองกุกเป็นนกกุกเดียว
อืม ครับ
<coughs> มันมันมันมาผิดตอนที่ว่านกกดปูดดึงมันตายแล้วนี่แหละ
ครับ
มันเลยเฮ็ดให้จักมันเกิดความเหลือตรวจมาจังไดแล้วเนาะมันบ่เคยถึงนกตกเนาะ เอ้ยเห็นน่ะ
ครับ ถึงกับคนคนเลี้ยงนี่ออกนกไปเลยใช่ไหมครับ
โอ้โอ้คนเลี้ยงนี่ออกนกเลย ขนาดคนมักๆนี่
<laughs> ไม่ใช่นกออกนกไอ้นี่คนออกนกเลย
คนออกเลย
จากนั้นมาก็คือลุงฤทธิ์ก็
มันมันคอยละละละไปมันมันก็เลยลืมไปเลยนะมันก็
อ๋อ ครับ
เห็นกัน
เอาไปเอามาก็เลยแบบสุดท้ายก็หยุดจนทุกวันนี้
แม่นแม่น มันมันหยุดเพราะถ้ามันบ่ตายบ่เป็นหยัง
ครับ อาจจะเล่นต่ออีกถ้านกตัวนี้ยังอยู่
อาจสิเล่นต่อไปเรื่อยเพราะว่าถ้ามันยังอยู่นะ
ครับ เพราะว่าหาตัวไหนก็ไม่เหมือนมันแล้ว
บ่บ่ก็
หาตัวไหนก็คือเคยหาแล้วจนสุดท้ายหาไม่ได้ก็ต้องหยุดใช่ไหมครับ
เลี้ยงนกเท่าไหร่ล่ะว่ามัน
ครับ
สิบปียี่สิบปีเนี่ยแนวคนแนวคนโคกคนป่าเนาะ
อืมครับ ครับ
มาให้มาหน้าก็คือขาดบ่ได้คือนกนกเขานกขุมนี่
ครับ สมมติว่าเอาผมถามหน่อยถ้าเกิดอยากจะกลับไปเลี้ยงอีกนี่จะมีโอกาสได้ไปเลี้ยงอีกไหมครับ
บ่บ่มันห่างมาแล้วบ่บ่
โอ้ก็คือ
ร่างกายคนมันก็บ่เก่งไป
อ๋อ ก็คืออายุเยอะแล้วด้วย
อิหยัง อ่าแม่นสิไป
ครับ
มันมันบ่ได้แล้ว มันไปคนมันไป หลายกว่านกแล้วตอนนี้
ครับผม
สิให้ว่าไปโอ้ยแบกนกเขาไปตัวใดที่มันดีเสียงดีหยังก็
อืม
ก็ว่าโอ้เฮ็ดดีเสียงม่วนตัวนี้เป็นตามันนี่ก็ธรรมดาไปเห็นนำโคกหยังก็ ก็บ่คือเก่าอะนะ
อืม ครับ แต่จะให้กลับไปแล้วก็คือไม่แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้พักแล้วเนาะ
บ่บ่บ่
ครับ
พักแล้วพักแล้วมันมัน
ครับ
จั่งใดล่ะร่างกายคนมันก็สิบ่ไปปีนอิหยังก็บ่ได้คันสิแบบว่าอิหยังล่ะไม้สาวเขาสมัยใหม่ซุมื้อนี้
อ๋อ ครับ ทำไม่เป็นด้วยใช่ไหมครับ
เฮ็ดบ่เป็น
ครับ
จั่ง
สมัยลุงฤทธิ์นี่ก็คือปีนอย่างเดียว
โอ้ยปีนอย่างเดียว <laughs> มันสิ
ครับผมไม่เคยใช้ไม้เส้าเลย
มันสิสูงปานใดก็อย่าคันมัก
นะครับ ครับ อ่า ขอให้ชอบ
ให้ชอบ
อ่าเอาละครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับ คุณลุงฤทธิ์นะครับ ที่ อ่า แนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ การดูนกหรือว่าการ อ่า เลี้ยงนกนะครับ ก็ได้ความรู้จากท่านนะครับ เดี๋ยวก็จะเอานำไปเผยแพร่อีกนะครับ อ่า ก็คงรบกวนเวลานะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ มาฉีดยามัน
บ่ได้เฮ็ดหยังดอก <laughs>
ยังไม่ได้ฉีดเลย ผมกวนนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอขอบคุณท่านนะครับ ผมเอาละเช่นเคยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิป นะครับ สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมกับลุงฤทธิ์วันนี้ไปก่อนครับ ลุงฤทธิ์ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ